มาในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ เทศบาลเมืองคลองแหรณรงค์จัดการขยะเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแห พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการเจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการชุมชนทุ่งปาบร่วมในกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการขยะเพิ่มบุญของชุมชนทุ่งปาบ ณ สำนักสงฆ์ทรายทอง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ร่วมกันในการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ โดยเฉพาะขยะรีไซเคิล ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ซ้ำได้ รวมทั้งรวบรวมขยะรีไซเคิล เช่นขวดพลาสติก ท่อ พี วี ซี เหล็ก ขวดแก้ว และลังกระดาษ มามอบให้กับสำนักสงฆ์ทรายทอง เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นรายได้ในชุมชนต่างๆของวัด อาทิค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ทั้งนี้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีถือเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ทางเทศบาลเมืองคลองแห และคณะกรรมการชุมชนทุ่งปาบจึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักและก็ปลูกจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมและก็การจัดการขยะให้ถูกวิธีครับ